สวัสดีเพื่อนๆค่ะ พยากรณ์แบบบ้านๆมาแล้วนะคะ ในวันนี้เนี่ยก็เป็นการทำนายนะคะ ในสัปดาห์ที่สองนะคะของเดือนมกราคมนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนเกิดทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะสำหรับการดูไพ่ของบุ๊กนั้นนะคะ เป็นการดูไพ่ตามหน้าไพ่เลยนะคะ วันนี้ก็มีหมูน้อยๆนะคะ มาทักทายเพื่อนๆด้วยนะคะ เป็นกระปุกออมสินของบุ๊กเองนะคะ ก็อยากจะสื่อว่าช่วงนี้นะคะ ประหยัดมัธยัสถ์ได้จะดี หากว่ามีเสียงเพลงนะคะ ของเพื่อนบ้านดังลอดเข้ามา ก็ขอให้ ฟังเป็นอ่า ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ เพราะว่ามันมัน control ไม่ได้นะคะ เขาอยู่ในช่วงปาร์ตี้ช่วงฉลองเนาะ ก็ถ้าบุ๊กสามารถตัดเสียงรบกวนออกไปได้ บุ๊กก็จะพยายามทำอย่างเต็มที่นะคะ โอเค ทีนี้เนี่ย ก็เป็นคลิป คลิปเป็นคลิปประจำสัปดาห์เนาะ บุ๊กก็จะ พูดถึงดวงชะตาของเพื่อนๆทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะ ตั้งแต่อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะคะ แยกกันออกไปนะคะ เป็นการแยกคลิปนะคะ ก็ขอความกรุณาเพื่อนๆนะคะ ที่ดูคลิปอยู่นะคะ อ่า ดูวันที่นะคะ ที่บุ๊กได้ใส่ไว้ในชื่อคลิปนะคะ ว่าเป็น ช่วงสัปดาห์ไหนเนาะนะคะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มทำคลิปนะคะ ก็เลยยัง ยังรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัว ยังไม่ต้อง ยังมีการต้องปรับเปลี่ยนหลายอย่างนะคะ อย่างคลิปเมื่อวานก็เห็นว่ามืดเลยนะคะ บาง บางคลิปก็มืด บางคลิปก็สว่างอะไรอย่างนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวบุ๊กขอทำสมาธินะคะ ในการ อ่า ส่งพลังถึงไพ่ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำนายกันเลยนะคะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์ด้วยนะคะ ในสัปดาห์ที่สองของเดือนมกราคมนี้เนี่ยนะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์จะต้อง ผจญพบเจอกับสิ่งใดบ้างนะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ ที่เพื่อนๆชาววันอาทิตย์นะคะ จะได้รับข่าวนะคะ หรือว่าจะเกิดขึ้นสิ่งที่หวังสิ่งที่ปรารถนาจะเป็นไปอย่างไรในสัปดาห์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์เนี่ยในตำแหน่งของเจ้าชะตาจะเป็นอัศวินถือ ถือถ้วยนะคะ ออกมาใบแรก อัศวินถือถ้วยออกมาใบแรกนะคะ แล้วก็ใบที่สองเนี่ยจะเป็นเจ็ดเหรียญนะคะ นะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์ที่เป็นผู้ชายในสัปดาห์นี้เนี่ยต้องบอกว่าความ เขาเรียกว่าการเป็นคนภูมิฐาน การมีหน้าตาที่ดีของคุณนะคะ การที่คุณเนี่ยดูแลตัวเองนะคะ เสน่ห์ในตัวคุณในสัปดาห์นี้จะทำงานได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ มีประสิทธิภาพ แล้วก็ ผู้คนนะคะจะให้การสนับสนุนคุณดีด้วยเสน่ห์ที่คุณมีนะคะ แล้วก็ยังมีความคิดหวังเรื่องอนาคตเกี่ยวกับการทำงานร่วมกับชาวต่างชาติต่างประเทศนะคะ บางคนนะคะอาจจะมีการ คิดถึงการขอทุนนะคะ ขอทุนไปเรียนต่างประเทศแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะะมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรในรายละเอียดนะคะ ของแต่ละ หัวข้อนะคะ เริ่มจาก การเรียนก่อนก็แล้วกันนะคะ การเรียนนะคะ บุ๊กมีความเห็นว่าเพื่อนๆเนี่ยมีความตั้งใจนะคะ มีความคิดนะคะที่จะ หาความมั่นคงสำหรับชีวิตนะคะ ในการที่จะขยายนะคะออกไปในต่างประเทศนะคะ ในต่าง ภาษาต่างถิ่นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการเรียนเนี่ย มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยจะได้ พบกับเพื่อนๆชาวต่างชาตินะคะ ต่างภาษานะคะ และก็ อย่างที่ได้บอกเกริ่นไปว่า จะมีการ ได้นะคะ สมหวังในการเรียนต่างประเทศนะคะ ใครที่คิดอยากจะสอบ ในมหาลัยต่างประเทศนะคะ ก็จะสามารถได้ สมหวังดั่งใจในสัปดาห์นี้นะคะ หรือจะมีข่าวดีๆนะคะ ที่เคยขอไปแล้วนะคะ ก็จะได้รับข่าวกลับมานะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็จะอยู่ด้วยความที่คุณต้องมีความขยันและอดทนนะคะ ขยันให้สุดนะคะ ขยันต่อไปอย่าได้หยุดทำนะคะ ความสามารถของคุณที่คุณได้ขยันทำมาเนี่ย มันจะส่งผลให้คุณเนี่ยได้ ได้ประสบผลสำเร็จอย่างที่ใจต้องการเกี่ยวกับการไปต่างประเทศนะคะ สำหรับการงานแล้วนะคะ เพื่อนๆ ชาววันอาทิตย์นะคะ การงานจะมี ปัญหาเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะ แต่ไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่นะคะ เพียงแค่เพื่อนๆตั้งสติและทำใจนะคะ ให้มันนิ่งสงบนะคะ อย่า อย่าได้คลอนแคลนนะคะ ไปตามปัญหาที่เข้ามาในวันนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถจัดการปัญหาไปได้นะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยยังมีคนสนับสนุนนะคะ ยังมีคนที่คอยให้ความช่วยช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ในสัปดาห์นี้ อืม นะคะ ผู้ชายในสัปดาห์นี้ค่อนข้างเสน่ห์แรงนะ จากที่บุ๊กดูแล้วนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะคะคุณคุณจะได้รับการช่วยเหลือนะคะ จากเพื่อนฝูงเก่าๆด้วยนะคะ จาก คนรู้จักเก่าๆ คนที่เป็นเป็นมีความสัมพันธ์ดีๆกับเรานะคะ ในก่อนเก่าเนี่ยเขาก็จะมาช่วยเหลือคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานหรือว่าเงินด้วยนะคะ ก็จะได้รับ ใจ ช่วงนี้นะคะ สำหรับด้านจิตใจเนี่ยของคนวันอาทิตย์วันนี้บุ๊กขอพูดถึงหน่อยสำหรับคุณผู้หญิงทั้งหลายนะคะสำหรับวันอาทิตย์เนาะคนที่เกิดวันนี้ นะสัปดาห์นี้นะคะ คุณผู้หญิงในวันอาทิตย์เนี่ยจะมีความที่ค้นพบหัวใจที่ สามารถจัดการได้ทุกอย่างสามารถที่จะ คอนโทรลนะคะ สิ่งที่มันเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นนะคะได้สำเร็จในสัปดาห์นี้ด้วยนะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะก็เป็นข่าวดีๆนะคะที่เกิดขึ้นสำหรับข่าวไม่ดีบุ๊ก ไม่เห็นว่าจะมีเกิดขึ้นมาในสัปดาห์นี้จะมีแค่ความแบบ อ่าต้องต้องมุมานะอดทนและขยันขึ้นนะคะบางคนอาจขยันมากกว่าเดิมก็ได้อันนี้เป็นเรื่องดีนะคะเป็นเรื่องดีแต่ว่าอย่าวิวิตก กังวลจนเกินไปนะคะช่วงนี้จะเป็นอารมณ์อ่อนไหวในจิตใจนะคะแต่ว่าคุณจะใช้ความอ่อนไหวนั้นนะคะเพื่อ พิชิตและเอาชนะอุปสรรคได้ นะคะ ในลักษณะนี้ในเรื่องของการเงินเนี่ยบุ๊กก็ต้องบอกว่ามีความ ล่ำซำเข้ามาในสัปดาห์นี้เนาะสิ่งที่คุณได้ทำเอาไว้นะคะจะผลิดอกออกผลนะคะจะผลิดอกออกผลนะคะแล้วก็มีการแบบขยับขยายไปต่างประเทศมีความมั่นคงมีความมั่นคงในตัวคุณนะคะ อ่ะโอเคมีความมั่นคงในตัวคุณเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะที่บุ๊กเห็นเนาะ แล้วก็ หมู่บริวารเพื่อนฝูงนะคะไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่าหรือคนรุ่นใหม่นะคะที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะต่างช่วงต่างเวลากันเนี่ยเขาก็จะเข้ามานะคะก็จะมาจะเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณนะคะเข้ามาให้เห็นในในสายตานะคะเข้ามา ในชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประมาณนั้นนะ ในเรื่องของการงานเนี่ยอาจจะได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะคะ ได้ขยับขยายด้วยนะคะ แต่ว่าก็จะพบกับอุปสรรคนะคะ ทางด้านการงานนะคะ อาจจะเป็นความขัดแย้งไม่ลงตัวในบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่คุณเนี่ยอยู่เหนือแล้วก็ได้เปรียบนะคะ ปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ การที่คุณน่ะขอความร่วมมือนะคะ แล้วก็มีบริวารที่ดีนะคะ จะทำให้คุณเนี่ยมันผ่านอุปสรรคในเรื่องของการงานไปได้ในสัปดาห์นี้นะคะ ทางด้านการเงินเป็นอย่างไรนะคะ ทางด้านการเงินก็ต้องบอกว่าความที่คุณเป็นคนที่เรียกได้ว่าหาเงินเก่งนะคะ หาเงินเก่ง ประหยัดมัธยัสถ์จัดสรรเงินได้ดีนะคะ มีความมุ่งมั่น มีหัวคิดเกี่ยวกับการงาน การเงินอยู่เสมอนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าคุณจะได้รับผลดีๆนะคะ ผลตอบแทนที่คุณทำมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ จะส่งผลนะคะ เป็นผลิดอกออกผลออกออกเหรียญงอกเงยขึ้นมานะคะ ให้คุณได้ชื่นใจในสัปดาห์นี้นะคะ เพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะสำหรับใครที่อยากจะโคกับต่างประเทศทำได้เลยนะคะ เพื่อนๆเรื่องการงานและการเงินนะคะ ใครที่เป็นนักบัญชีนักนายหน้านะคะ สามารถที่จะหาลูกค้าใหม่ๆนะคะ หรือมีการติดต่อเกี่ยวกับต่างประเทศนะคะ บางคนอาจจะเป็นเข้าไปในหุ้นนะคะ ในระดับที่สูงขึ้นโตขึ้นก็เป็นไปได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆวันอาทิตย์ ด้านสุขภาพนะคะ บุ๊กมองเห็นว่าจะเป็นในเรื่องของการขัดแย้งในตัวเองนะคะ การขัดแย้งในตัวเองมีมีการใช้ความคิดมีความคุ้นคุ้นคิดเกิดขึ้นมาในสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าเราอยากจะขยายขยายอาณานิคมของตัวเองนะ ว่าง่ายๆนะคะ ขยายกัลยาณมิตร ขยายผู้คนนะคะ ที่จะทำให้ตัวคุณเนี่ยเกิดประโยชน์นะคะ เกิดประโยชน์กับตัวคุณเองนะคะ หรือว่ากิจการงานของคุณนั่นเองนะคะ สำหรับเพื่อนๆชาววันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ ส่วนเรื่องของการทำบุญนะคะ การทำบุญเนี่ยบุ๊กอยากจะให้เพื่อนๆทำบุญในเรื่องของการให้อิสระกับชีวิตนะคะ ให้อิสระกับชีวิต จะเป็นการไถ่โคไถ่กระบือปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์น้ำสัตว์บกได้ทั้งนั้นเลยนะคะ บางคนเนี่ยไปช่วยชีวิตม้าก็จะดีนะคะ ม้าที่เขาป่วยหรือว่าม้าที่เขาถูกกักขังอ่ะนะคะ ถ้าถ้าเกิดมีข่าวมาประมาณนี้ก็เข้าไปช่วยเหลือได้นะคะ อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่บุ๊กรู้รู้สึกขึ้นมาได้นะคะ ว่าไม่ใช่แค่วัวควายเท่านั้นนะคะ ม้าหรือว่าสัตว์ต่างๆทั้งหลายนะคะ จะเป็นหมูหมากาไก่สามารถช่วยได้หมดเลยนะคะ ขอแค่ปลดพันธนาการให้เขาได้ได้มีอิสระในชีวิตเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวบุ๊กจะขอเปิดไพ่สามใบนะคะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะ เกี่ยวกับ เพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ เอาสามดาบ นะคะ อืม แล้วก็มีหกไม้เท้า อ่า อัศวินเหรียญนะคะ อัศวินเหรียญขึ้นต่อมากับอัศวินถ้วย ดังนั้นแล้วเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าคนวันอาทิตย์วันนี้นะคะ จะชายหรือหญิงก็แล้วแต่นะคะ เสน่ห์ของคุณเนี่ยจะทำให้คุณ อ่า ได้รับ โอกาสในการเดินทางเพื่อ เพื่อ อ่า การไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรือสร้างรายได้นะคะ อ่า มันขึ้นมาเป็นเรื่องราวแบบนี้นะ แล้วก็บางคนเห็นสามดาบปักอยู่ ปักอยู่ในหัวใจ รู้สึกกังวลนะคะ รู้สึกแบบว่า เอ มันจะเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของฉัน อันนี้ขึ้นมาเตือนในเรื่องของสุขภาพนะคะ เพื่อนๆในเรื่องของสุขภาพบางคนเนี่ย นะคะ เป็นในคุณผู้หญิงเนาะ ที่ ที่อาจจะมีอาการอยู่แล้วนะคะ อาจจะมีอาการอยู่แล้วนะ เป็นในเรื่องของ อ่า การไหลเวียนนะคะ การไหลเวียนนะคะ อืม การไหลเวียนโลหิตอะไรอย่างนี้นะคะ การไหลเวียนแบบ อ่า การไม่ค่อยได้ถ่ายเทท้องอืดนะคะ อ่า ลำไส้ตีบตันนะคะ ประมาณนี้นะ แต่ถ้าขึ้นมาเป็นอย่างนี้อาจจะเป็นในเรื่องของหัวใจนะคะ เป็นโรคหัวใจหรือเป็นอะไรอยู่แล้ว ก็ช่วงนี้รักษาสุขภาพแล้วก็ หมั่นไปหาคุณหมอให้ตรงตามนัดนะคะ แล้วก็อย่าดื้อยาโอเคไหม เพราะว่าผู้หญิง สเตนเนี่ยนะคะ มีความที่แข็งแกร่งนะคะ ไม่ค่อยจะฟังใครเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปดื้อเลยนะคะ ในเรื่องสุขภาพเนาะ เรายังมีคนที่เราต้องรักนะคะ เราต้องดูแลอยู่นะคะ อย่าไปดื้อในเรื่องสุขภาพนะคะ อ่า อันเนี้ยขึ้นมาเป็นการตอกย้ำในความสำเร็จของเพื่อนๆที่จะขยายออกไปนะคะ ได้ขยับขยายนะคะ พอเหมือนกับว่าในประเทศเนี่ยการงานการเงินเราดีแล้วนะคะ เราก็จะขยับขยายออกไปต่างประเทศบ้างประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับเพื่อนๆวันอาทิตย์นะคะ บุ๊กก็มีการทำนายให้ประมาณนี้ก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขสวัสดีมีชัยแล้วก็สมประสงค์สมปรารถนากันทุกๆท่าน ถ้าคลิปนี้มีอะไรที่ อ่ายังขาดตกบกพร่องหรือว่ายังไม่ดีนะคะ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ อย่าลืมคอมเมนต์ให้กำลังใจบุ๊กกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
หากคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พยากรณ์แบบบ้านๆด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีค่ะ